เป็นหนทางสร้างบารมีทวีบุญ ทางหลุดพ้นเปลื้องวัฏฏะชนะภัย
เกิดชาตินี้มีบุญญาลาภสร้างศรีจิต ได้ใกล้ชิดครูอาจารย์ท่านถางไข อีกเนื้อนาบุญผ่องแผ้วแก้วอำไพ จักหาไหนใดปานเปรียบเทียบเทียมทัน
เมื่อเกิดมาต่างตั้งหน้ามาหาแก้ว ครั้นพบแล้วกำมั่นไว้อย่าได้หัน ชนเหล่าหมู่หมื่นภพสารอเนกอนันต์ ยังมิอาจประสบสารกันอุดม
บรรพชนปวงไทยเรากาลเก่าก่อน บำเพ็ญพรสอนลูกหลานการสั่งสม มรดกธรรมล้ำยิ่งค่ากว่าคำคม พึงนิยมรักษาไว้ให้มั่นคง
เช้าวันใดแม้นมิได้ให้ทานก่อน เช้าวันนั้นพึงสังวรก่อนประสงค์ ไม่พึงทานอาหารใดดังใจปลง ต่อเมื่อสงเคราะห์แล้วไซร้จึงใคร่ทาน
ด้วยบุญเก่าเราล้วนใช้ในทุกที่ ย่อมจะมีวันหมดไปไม่สืบสาน เพราะเหตุนี้ท่านจึงย้ำบำเพ็ญทาน ให้ที่ท่านแต่ผลนั้นพลันคืนตน
ส่วนว่าศีลหากวันใดไม่รักษา แม้นมิอาจอาราธนามาฝึกฝน จะไม่ยอมจากบ้านไปในวันดล น้อมกมลประพฤติไว้ให้นานนำ
ขอเรียนเชิญทุกท่านน้อมนำอาหารตักบาตรที่ในบาตรทั้งที่ ยกมือรับพร้อมกันนะครับ สุทินนัง วะตะเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวัคยาวหัง
โหตุ
โหตุ
ขอผลแห่งทาน
ขอผลแห่งทาน
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้ารับพรจากสาธุชนในโอกาสนี้ครับ